สวัสดีครับพี่แว่นพาแดรกวันนี้ครับอยู่บ้านนะ พี่แว่นตอนนี้ประมาณตี 2ครับพี่แว่นหิวนิดนึงฮะพอดีซื้อเบคอนมาจากฟู้ดแลนด์นะฮะ นี่ครับ ฟู้ดแลนด์นี่ก็จะขายพวก อาหารนำเข้าอะไรพวกนี้นะฮะ พี่แว่นไม่รู้ว่าไอ้เบคอนอันเนี้ย มันนำเข้าจากประเทศไหนแต่ที่แน่ๆไม่ใช่ของไทยนะครับ ซื้อมาทีก็2ขีดก็ประมาณ2ขีดก็ประมาณ100กว่าบาทนะ ก็ หยิบมา4แผ่นนะฮะแล้วก็ วิธีกินง่ายๆครับ ใส่ไมโครเวฟครับ นะ แล้วก็ไฟประมาณ700ครับ อ้าวเหี้ยปลั๊กไม่เสียบ อ่ะ ก็ รอนะฮะรอมันหมุนอยู่ข้างใน หิวโหอยากให้มา อยู่ตรงนี้ฮะกลิ่นมันมาแบบ กินแล้วว่ะ ฮึบ อุ้ยเฮียร้อนร้อนร้อน พี่แว่นไม่ค่อยชอบเกรียมๆเท่าไหร่นะฮะ นี่เดี๋ยวดู นี่ฮะ ประมาณนี้ คือที่จริงเบคอนเนี่ยมันผ่านการลมควันมาแล้วนะฮะรอบนึง แชร์ให้ชมกันนะฮะ นี่ฮะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบทานแบบไหนถ้าชอบเกรียมๆก็เพิ่มอีกสักนาทีหนึ่งก็ได้นะแต่พี่แว่นชอบแบบนี้นี่ชิ้นแรก นะ นี่ฮะ ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสอะไร <laughs> ถ่ายคนเดียววันนี้ เบคอนคือพระเจ้าครับ คือพระเจ้าจริงๆอ่ะเบคอนอ่ะ โอ้